วันนี้ป้าแบมkasiraจะพามาทำผัดสิอิ้วนะคะพี่น้อง น้ำมันนะคะ น้ำมันลงไปนะคะ ใช้น้ำมันลงไปหอมนะคะ หอมขาวหอมกระเทียมนะคะ กระเทียมลงไปนะคะพี่น้อง ฉลองกระทะใหม่นะคะ ฉลองกระทะใหม่ <laughs> non-stick นะคะ กระทะใหม่ non-stick นะคะ non-stick จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็มือเดียวนะคะพี่น้องไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ไข่นะคะเข้าไปนะคะไข่ไข่นะคะพี่น้องไข่ไข่ไข่นะคะหอมเจียวเริ่มอันนี้แล้วนะคะตีให้แตกนะคะพี่น้อง ง่ายๆสไตล์ป้าแบมเด้อ เอาที่สบายใจนะคะ ง่ายๆสไตล์ป้าแบมเด้อนะคะหอมเจียวนะคะพี่น้อง พี่น้องพี่น้องแล้วเสร็จแล้วก็เอาเส้นนะคะ เราทำการคลุกแล้วนะคะ ใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วหวานนะคะซีอิ๊วหวานเข้าไปแล้วนะคะคลุกคลุกคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง เราก็ทำการผัดเลยนะคะพี่น้อง ผัดให้เข้ากันนะคะ อันนี้ใช้ไข่สี่ฟองไข่ไก่สี่ฟองนะคะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกิโลนะคะก๋วยเตี๋ยวสำหรับผัดซีอิ๊วนะคะหนึ่งกิโลนะคะทำการผัดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปทำทานนะคะ เอฟ ซี นะคะ อร่อยอร่อยหอมหอมนะคะพี่น้อง คือเราต้องทอดให้ไข่เขาเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนนะคะทอดให้นะคะ non-stick นะคะ non-stick นะคะกระทะใหญ่ได้สะใจนะคะทุกทีนี่มันใบเล็กนะคะโคเรคิงมันใบเล็กนะคะโคเรคิงนะคะโคเรคิงใบเล็กนะคะอันนี้ก็เอา non-stick มานะคะใหญ่ดีนะคะใหญ่ใหญ่นะคะพี่น้องหอมอร่อยนะคะพี่น้องผัดเข้าไปจ้าผัดเข้าไปนะคะ ผัดสิอิ้วสไตล์ป้าแบมนะคะง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะพี่น้อง ผัดซีอิ๊วง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ก็เอาผักลงนะคะพี่น้อง คะน้าแม่เหมามาทั้งสวนนะคะไปแบ่งเอามาหนึ่งกำนะคะ แล้วก็ได้เป็นกองเลยนะคะหั่นหั่นซอยๆนะคะ ผักไร้สารนะคะ ที่หลานสาวอยู่สารภีนะคะเขา ซื้อมานะคะ ขอบคุณหลานสาวนะคะ ผักไร้สารมาให้ทานนะคะ เพราะว่าแถวนี้จะเป็น ใส่ยากันนะคะก็ทานไม่ค่อยได้นะคะ ก็ไฟลดลงนิดหนึ่งก่อนค่ะ ไฟแรงนะคะพี่น้อง กระทะใหญ่จริงๆนะคะพี่น้องโอ้โห น่าทานมากเลยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ก็มาทานกับป้าแบมได้นะคะ ผัดซีอิ๊วจานยักษ์นะคะผัดซีอิ๊วจานยักษ์ ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะพี่น้องทานผักเยอะๆนะคะ ทานผักเยอะๆนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันนะคะพี่น้อง หอมหอมนะคะ อร่อยมากเลยนะคะพี่น้อง มือเดียวมันก็ไม่ค่อยถนัดนะคะเนี่ย กล้องมือหนึ่งแล้วก็ ผัดก๋วยเตี๋ยวอีกมือหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ใส่กระทะดีๆนะ คลุกเคล้าเข้ากันนะคะพี่น้อง หอมหอมจะหอมหอมนะคะ รู้สึกมันกระดุกกระดิกไปด้วยนะคะ หอมมากๆเลยจ้านะคะ ผัดเข้าไปนะคะพี่น้อง ผัดเข้าไปจ้านะคะ ตอนนี้ก็ใช้ไฟ ไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะกลัวมันไหม้นะคะ ผัดซีอิ๊วสไตล์ป้าแบมแบมจ้าป้าแบมแบมนะคะป้าแบมkasiraนะคะ ผัดซีอิ๊วสไตล์ป้าแบมนะคะ มาเน้อมาเน้อมากินด้วยกันนะพี่น้อง มากินด้วยกันนะเจ้านะคะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันอ่า เขาใช้น้ำมัน ลูกสาวกินน้ำมันทานตะวันนะคะ ทานตะวันคาหมูคาโนราผสมน้ำมันทานตะวันนะคะอันนี้ก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ก็พยายามรักษาสุขภาพกันนะคะพี่น้อง อันไหนที่มันลดได้ก็ลดลดลดไปเนาะ ก็กินน้ำมันทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันนะคะ ทานน้ำมันดอกทานตะวันกันนะพี่น้อง กระดุกกระดิกนะคะ กระทะมันกระดุกกระดิกนะคะ นะคะเดี๋ยวกันนะคะ ขอชิมนิดหนึ่งกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ น้ำตาลนะคะ ผงชูรสนะคะ พี่น้อง ป้าแบมมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ก็ยี่ห้อนี้นะคะ โฆษณาให้ด้วยนะคะ ผงปรุงรสนะจ๊ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยนะจ๊ะพี่น้อง ก็ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ ป้าแบมก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะก็ตามภาษานะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะสไตล์ป้าแบมนะคะ ลำแต่แต่เจ้านะจ๊ะ ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดสิอิ้วนะเจ้านะคะ คลุกเคล้ากันไปนะคะ ผัดให้มันเข้ากันนะคะพี่น้อง ผัดให้มันเข้ากันนะคะ น้ำตาลน้ำตาลนะคะซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เมื่อก่อนนี่เป็นอาหารโปรดมากเลยนะคะ กับน้องชายนะคะ ไปเฝ้าร้านขาย ขายไออาหารตามสั่งนะคะ ก็จะไปตอนเด็กๆนะคะ อยู่กับน้องสองคนหิวข้าวพ่อแม่ทำงานกันหมด ก็ไปซื้อผัดสิอิ้วนะคะ ผัดสิอิ้วมากินกันสองคนพี่น้องนะคะ ชอบมากเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยจริงๆจ้า นะคะ อร่อยมากเลยนะจ้าพี่น้อง เราก็จะไม่เอาให้มันไหม้นะคะ มันมีกลิ่นไหม้ตามสูตรมันก็ไม่เอานะคะ ก็คือเราจะใช้สไตล์ที่ว่า ผัดให้มันคลุกเข้ากัน ก็พอแล้วนะคะ เราก็จะใช้สไตล์แบบ เรียบง่ายของเราเองนะคะ ไม่ให้มัน ก็มีไหม้นิดหน่อยนะคะพี่น้อง หอมกลิ่นไหม้นิดหน่อย ก็ ก็มาชิมกันนะคะว่าโอเคไหมนะคะ แซ่บหลายจ้ะแซ่บหลาย ลำแต่ลำว่านะเจ้า เสาะหากินตั้งใดบ่ได้ละเจ้านะเจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแบมตัวนะเจ้า